มีอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย ไม่ต้องไปตลาด ไม่ต้องไปหุงไปหา เหมือนกับมันง่าย แต่ว่าการที่เราจะปฏิบัติได้ มันเป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกัน เพราะเราต้องสละ ต้องอดต้องทนต่อสู้กับกามคุณ หรือว่าความพออกพอใจ ในกิเลสตัณหาที่เรามี ในความเคยชินที่เราเป็น ฝืนใจ ในการที่เราต้องอดทนต่อความแบบ อยากกินอยากเล่นอยากสนุกสนานอยากไปทำอะไร ตามใจตนเอง คนที่จะแบบมั่นคงตั้งใจ หรือว่าสามารถที่จะ ต่อสู้กับกิเลสได้นี่โอ้ย บางทีก็ยากเหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าการจะปฏิบัติได้เนี่ยเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่ว่าสิ่งที่ยากๆเนี่ย ก็มีคนได้แล้ว ก็มีคนเข้าถึงแล้ว